โอ้โห ไปโหนเทเลอร์สวิฟต์แล้วครับตอนนี้ นะ โอ้ย นะโหนเป็นทาซานเลยตอนนี้ ยิ่งกว่าทาซานอีก ใครโด่งใครดังนี่ ไปโหนเขาไปทั่วชิปพาเขาชิบหายทั้งวงการแหละครับ ไปวอลเลย์บอลกับพาเขาชิบหายต้องสมาคมวอลเลย์ต้องออกมาแถลงขอโทษ อันนี้ไปโหนเทเลอร์สวิฟต์อีก บอกว่าประเทศไทยเนี่ยไม่มียุคเผด็จการแล้วนะสิ้นสุดยุคเผด็จการแล้วนะ มาแสดงคอนเสิร์ตหน่อยเถอะ นี่ ปรากฏว่าทัวร์ลงครับ นะศิลปิน นักศิลปินนะก็ มากมายมาคอนเสิร์ตในยุคลุงตู่เนี่ยมากมายเลย ในยุคลุงเผด็จการเนี่ย ปรากฏว่าคนก็บอกเลยบอกในยุคลุงตู่เนี่ยเขาก็ได้ดูคอนเสิร์ตใหญ่ๆเยอะแยะนะ ไม่ว่าจะเป็น Guns N' Roses นะ Britney Spears ก็มา One Direction ก็มา วงดนตรีดังๆของโลกนี่มากัน และล่าสุดนี่ Rolling Loud Thailand อ่ะ เทศกาลดนตรีฮิปฮอประดับโลกมาจัดครั้งแรกในประเทศเอเชีย มีนักร้องดังๆไอ้ที่เป็นนักร้องฮิปฮอปอ่ะเป็นผู้หญิงอ่ะ แล้วก็มีเนี่ยพวกไอ้มิลลิพวก ไอ้ ยังโอมอะไรก็ไปขึ้นคอนเสิร์ตกันเต็มไปหมด นะครับดูถูกประเทศตัวเองจริงๆจริงๆคนแบบเนี้ย นะ และที่สำคัญเนี่ยมันเคยบอกประเทศเฮงซวยนะประเทศแบบเฮงซวยแบบไหนให้กินไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยไปดูถูกไข่ต้มอีกอะนะ เทเลอร์สวิฟต์ก็จะซวยไหมเนี่ยต้อง save เทเลอร์สวิฟต์แล้วมั้งอย่ามายุ่งหนีไปไกลๆอย่ามายุ่งกับคนประเภทนี้ นะ นะครับ เดี๋ยวต้องมาแถลงขอโทษอะไรอีก นะ นี่ขนาดพิธีกรช่อง Voice ยังแซวเลยบอกว่า เอาเวลาไปโพสต์ หาเทเลอร์สวิฟต์เนี่ยเอาเวลาไปหาเสียงสวดีกว่าจะได้เป็นนายกหรือเปล่า นะ เอาเวลาที่ไปหาเสียงหา นะหาแสงเนี่ยนะครับ นะ <laughs> โอ้ดีมันเดี๋ยวมันจะไปโหนใครอีกล่ะแต่เนี้ยมันไประดับโลกแล้วตอนนี้ นะ เห็นไหมย้อนแย้งไหมครับมีกลุ่มคนหนึ่งกลุ่มคนที่แบบอยากย้ายประเทศแต่นี่บอกมาแสดงในประเทศเราเถอะว่าอย่างนี้ ไอ้พวกกลุ่มย้ายประเทศตอนนี้ก็เงียบกริบแล้วตอนนี้ไม่อยากย้ายประเทศแล้วมั้ง ไปไหนไม่ได้ ยังอยากย้ายประเทศอยู่ไหมเนี่ยไม่อยากให้อยากอยู่ในประเทศที่พิธาเป็นนายกก็ป่ะ นะครับเขาจะมาจัดคอนเสิร์ตนี่ไป สมมุติถ้าเขามาจัดคอนเสิร์ตจริงนะโอ้โห เดี๋ยวไปโหนเขาอีก ช่วงนี้ไม่มีใครเขาจัดคอนเสิร์ตแล้วครับหน้าฝน ใครเขาจัดคอนเสิร์ตกันรู้เรื่องรู้ราว ยกเว้นที่ไปจัดใน indoor นะอย่างเมืองทองนู่น เห็นแสงที่ไหนไม่ได้จะต้องไปโหนไปนั่นไปนี่เอาทุกวงการจริงๆอ่ะนะครับ นะ เหลือน้องลิซ่าเนี่ยมันจะไปโหนหรือเปล่า นะ ระวังนะน้องลิซ่าอย่าไปยุ่งกับมันนะเดี๋ยวเผลอลิซ่าจะโดนโหนด้วยซ้ำ หรืออาจโหนไปแล้ว
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ